ผู้ประกันตนมาตรา 33 เสียชีวิตได้อะไรบ้างนะครับ เปรียบเทียบ 2 กองทุนก็คือกองทุนประกันสังคมกับกองทุนเงินทดแทนนะครับ โดยพื้นๆเนี่ยจะมีค่าทำศพ 50,000 บาทด้วยนะ เพราะฉะนั้นไปเปรียบเทียบกันเลย เปรียบเทียบสิทธิ์ 2 กองทุนผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ เสียชีวิตจะได้อะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย เทียบ 2 กองทุนนะครับ ในส่วนของกองทุนประกันสังคมนะครับ กรณีเสียชีวิตไม่เนื่องจากการทำงานนะครับ กับกองทุนเงินทดแทนเสียชีวิตเนื่องจากการทำงานหรือระหว่างการปฏิบัติงานนะครับ เรามาดูเงื่อนไขนะครับการรับสิทธิ์ในกองทุนประกันสังคมนะครับม3339 เมื่อจ่ายเงินสมทบนะครับไม่น้อยกว่า 1 เดือนนะครับภายในระยะเวลา 6 เดือนก่อนถึงแก่ความตายนะครับก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ไปเลย ส่วนม 38/41 เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 เดือนนะครับภายใน 6 เดือนก่อนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนโดยได้รับความคุ้มครอง 6 เดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ส่วนกรณีกองทุนเงินทดแทนนะครับเงื่อนไขการรับสิทธิ์จะได้รับความคุ้มครองตั้งแต่วันแรกที่ทำงานเลยนะครับเรามาดูกันบ้างว่าคุ้มครองอะไรบ้างทั้ง2กองทุนนะครับ ค่าทำศพจะได้รับ คนละ 50,000 บาทนะครับทั้ง2กองทุนเลย ส่วนค่าทดแทนนะครับมันจะมีดังต่อไปนี้ในส่วนของกองทุนประกันสังคมนะครับ ได้รับเงิน50%ของรายได้นะครับคูณ 4 ก่อนเสียชีวิต 3 ปีขึ้นไปแต่ไม่ถึง 10 ปีนะครับแล้วก็ได้รับเงินสงเคราะห์50%ของค่าจ้าง คูณ 12 ก่อนผู้ประกันตนเสียชีวิตมีการส่งเงินสมทบมาตั้งแต่ 10 ปีนะครับนี่มีวงเล็บด้วย ส่วนในกรณีกองทุนเงินทดแทนนะครับที่เสียชีวิตเนื่องจากการทำงานหรือระหว่างปฏิบัติงานเนี่ยจะได้รับ70นะจะได้รับ70%ของค่าจ้างรายเดือนนะครับ10 ปี ระยะเวลานะครับในส่วนของกองทุนประกันสังคมต้องเบิกภายใน 2 ปีนับตั้งแต่วันที่มีสิทธิ์ ส่วนกองทุนเงินทดแทนนะครับนายจ้างจะยื่นภายใน 15 วันนับแต่วันที่ทราบการประสบอันตรายนะครับเจ็บป่วยของลูกจ้างนะครับลูกจ้างผู้มีสิทธิ์180 วันนับตั้งแต่วันที่เสียชีวิตหรือสูญหายนะครับก็จะมีสิทธิ์ภายใน180 วันก็สามารถยื่นได้นะครับนี่เป็นส่วน หนึ่งนะครับของสิทธิประโยชน์นะครับในกรณี2กองทุนนี้นะครับเมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิตนะ ในกรณีมาจากไม่เนื่องจากการทำงานก็จะได้ในส่วนของกองทุนประกันสังคมเนื่องจากการทำงานหรือ ระหว่างปฏิบัติงานก็จะได้ส่วนของกองทุนเงินทดแทนนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ1หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ2ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย1213ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรก1ต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2 ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตร คำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ